ยาบวยังไรยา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 ไม่ยาไฟยายายายังพูดทาไม่ เมื่อเธอต้องเลือกขายยายาวอยู่แล้วฉันเข้าใจ
ฉันเข้าใจ
โอ มาช้าไม่พอไม่ลงทุนเลย
ได้แค่นี้แหละน้อง
ไอเอชังชาติบอลไทยเตะมานั่งสตรีมรู้ไหมไทยโดนยิงแล้วไม่ดูไทยชังชาติจริงๆเอ
อืม ไทยนำอยู่ไทยนำอยู่
ชังชาติ
อืม หมูไทยเนี่ยวันนี้ทุกคนนะครับหงอคงยังไม่ตื่นน้อง
หมูดิ้นน้ำมัน
มึงนั่นแหละหมูนี่น้ำมันมึงนั่นแหละมึงนั่นแหละมึงนั่นแหละ
กระบอกกับกระดออันไหนยาวกว่าครับ
อืม ตะใหญ่กว่าแค่นั้นแหละ
อ้วนไอแม่เย็ด
มึงผอมตายเลยมึงอะมึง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 ด่ากูอ้วนมึงผอมตายเลยน้อง
หมูตอนนอ
มึงนั่นแหละหมูเนี่ยมีแต่หมูเนี่ยตือปุ้ยไก่น้องนี่ตือปุ้ยไก่นี่ชมพูทวีปนี่
โอ้ยไก่อิ่มหมา
ไม่ใช่ปุ้ยไก่อิ่มหมานะคะจะไปชมพูทวีปให้ได้เลย
ชังชาติ
อืมจะไปล่าพระไตรปิฎกให้ได้เลย จ้า
โป้ยไก่ลายล้น
ไม่ใช่ปุ้ยไก่ลายล้นนะครับไม่ใช่ปุ้ยไก่ลายล้นนะครับ
หมูเขมรลายล้น
มึงนั่นแหละหมูเขมรลายล้นมึงนั่นแหละมึงดูมันพูดดิทุกคน
อีนก
เอา เอา
หมูดื้อน้ำมัน
ไม่ใช่หมูด้วยน้ำมันน้องตือปุ้ยไก่นะครับ
หมากระเป๋า
สภาพกูตัวยังควายมึงบอกกูหมากกระเป๋า
ไปยืนขอให้พ่อมันตายใครเบียวขอให้พ่อตายใครอ้วนขอให้พ่อมันตายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลืมไปอยู่แล้ว
อ้าว วายวายกูนั่งวาย วาย
ไม่ลงโถ
ไม่ลงทุนน้อง
โลโก้ใหม่แมนยูหรอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหมูป่าถือซอม
<laughs> กูไม่เกี่ยวนะเด็กแมนยูมึงอย่ายอมนะ
อีอ้วน
อ้าว
มึงนั่นแหละ
มึงนั่นแหละ
มึงน่ะเล
มึงนั่นแหละ
มึงน่ะเล
มึงนั่นแหละมึงนั่นแหละพวกมึงนั่นแหละ
มึงแหละ ดูเล็บหน่อยแอดนาย
นี่ครับนี่ไปทำมาใหม่ นี่ นี่ครับ
ลิงกังอีกตัวมันไปไหนครับ
ลิงกังอีกตัวกำลังมาจากชมพูทวีปครับน้อง
หมูหันถนัดแดกลายล้น
มึงนั่นแหละหมูหันถนัดแดก
พี่ครับแม่ผมชื่อหนงอย่าล้อนะครับ
ครับ หนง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 
หนงตายฮกนกตายโหงคิดกับเธอไปถึงเอลกลาซิโก้แต่ในสายตาเธอ
อ่า อ่า
เราก็เป็นแค่คนโง่ที่เพ้อไปเรื่อย
มันเกี่ยวอะไรกับเอลเอลกลาซิโก้วะ
สุดยอดมากเลยค่ะหัวหน้าไม่ต้องทำคุยอะไรแล้วค่ะขนาดขึ้นไลฟ์ยังให้แอดมินมานั่งคุยแทนเลยค่ะ
อยู่หมัดน้อง
พินิหารหมูถือขวานกับปลาวาฬปากนกเอี้ยง
ไม่ใช่หมูถือขวานน้องหมูถือไอ้นี่ของแมนยูอะ
อย่าลืมกินน้ำนะครับแอดนาย
ได้ครับ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับ
หมูบวมโซเดียม
กูเป็นตือป่วยไก่เพื่อนกูไม่ใช่หมูบโซเดียมตือป่วยไก่น้อง
ไปอยู่กับลูกตามิดนานไปทางติดหล่อแล้วดีนาย
สภาพใช้คำว่าติดหล่อ
สามารถให้อาหารได้ไหมครับ
ได้ครับ ลิงก์หน้าตะกร้าเลยน้อง <laughs> ไม่ใช่ อันนี้เป็นเทพเป็นเทพ
พี่ครับทำตามนะคู่เหวยกระดกกระดกกระดก
ครับ
พ่อผมชื่อเอกอย่าล้อนะครับ
เอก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 
คือพ่อกูเสียแล้วยังล้ออีกดูคนเราทำ
กูเรียกเฉยๆเรียกเฉยๆนะครับขอโทษน้องด้วยนะครับ
ตือโป้ไก่หันขวาหน่อยครับหมูหัน
เฮ้ย
หมูอ้วนลายล้นชังชาตินกร้องยังไงคายนวย
อืม จิ๊บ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  ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนงอคงครับ
พี่นายครับพิกัดซ่อมหน่อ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 ยครับ ฝันร้ายโรงทาน
มึงนั่นแหละฝันร้ายลงทานไม่ใช่นะครับไม่ไม่ได้ฝันร้ายลงทานนะครับ
ไอกูถามหน่อยดิถุงยางในห้องลุงเอมุงไปใช้กับใครวะคอย
อ่ะ มันไม่มีครับไม่มีนะครับผมมันไม่ใช่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมันไม่มีนะครับ
วันนี้กรุก็มีความสุขอยู่ดีๆจนกระทั่งกดมาเห็นอะไรแบบนี้โทษชีวิตพุทธังกะละมังซักผ้า
มันเหี้ยขนาดนั้นเลยเหรอวะ
แต่งตัวแบบนี้จากรอบกองไฟแดนไหนครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตือโป้ยก่ายบางขวาง
อ่ะ กูไม่ได้ไปเล่นลูกเสือไม่ได้ไปเล่นรอบกองไฟน้องมาจากชมพูทวีปเนี่ยโชะโชะโชะเนี่ยจะไปหาพระไตรปิฎกเนี่ยหงอคงไม่มาเนี่ย
ไอเอมาฝากลั่นกระบาลทีหนึ่ง
ได้
เอส เอ็กซ์ ทิศขีดล่างทักได้เหมือนกันนกฝากโด
อืม นกฝากโดบ้านมึงอะไม่ใช่นกฝากโดไม่เกี่ยวกับแม่กูน้อง
ก็ว่าหมูกูหายไปไหนตัวหนึ่ง
อืม กินไหมล่ะเนี่ยเอาสันคอเนี่ยอร่อยเนี่ยเอาไหม
ตือโป๊ไก่กินหมูไปกี่ตัวครับ
อืม ตือโป๊ยไก่เขาเป็นหมูอยู่แล้วครับมึงจะให้เขากินหมูทำไมล่ะครับเพื่อนเขาต้องกินผักถูกไหม
ตือโป๊ยไก่ทรงเอ
ตือโป๊ยไก่เธอฉันรักแล้วเธอ
คอสเหมือนตัวเองมากเลยครับ
เฮ้ยเหมือนอะไรอะเธอฉันรักแล้วเธออย่าแล้ว
ราชรีมีหมูหันลุงรง
อ่ะ
นครปฐมมีหมูหันลุงเอ
หมูหันลุงเอไม่ใช่หมูหันลุงเอนะครับเธอทำลายแล้ว
ยืดอกหน่อยครับ ลายม้าน้ำจำศีลสุดมากครับ
มึง มึงมึงดูมันพูด
เอมาทำไมเดินกลับไป
ไปคุยกับพระถังอยู่เดี๋ยวมาพร้อมพระถังรอดูกดไลค์ก่อน
หมูหันพระนคร
มึงก็ให้กูไปแต่หมูหันเนี่ยเพื่อนไม่ใช่หมูหันนะครับ
อ้าวล่าเคิร์ฟโค้ดวันนี้คือชมพูทวีปนะคะโปรสองแถมหนึ่งเอาสองแถวโยนไว้เสาต้นเดิมนะคะแอดนาย
ไม่มีนะครับไม่มีโค้ชชมพูทวีปนะครับ
เฮ้ย
ครับ
แอดนายใช่ปะเนี่ย
เฮ้ยใช่
กูว่าละ
เฮ้ย
กูจำขี้ใครซอกคอมึงได้
มึงมึงดูมึงพูด
สวัสดีคนที่เข้ามาไม่ฝากกดติดตามและกดใจให้พีเข้าด้วยนะ
กดติดตามให้ด้วยนะดูก่อน
ดูทรงคงเจอแค่พระตกบันไดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอหมูที่สร้างได้แค่บ้านฟาง
โอ้โห มึงดูถูกความสามารถนะน้อง
โพไซดอนอ้วนจังกูบอกว่าโพไซดอนก็โพไซดอนอย่าขัด
ขอโทษเพื่อน
หมูหันเมืองตรังหรือเปล่าครับ
มากินกูซะเอากูไปย่างซะน้องเอากูไปเลย
กงยูหรือกงเต็ก
อืมกงยูแล้วกัน ชอบดูชอบ
หม่อมถนัดแดก
ไม่ใช่พี่หม่อมถนัดแดกนะครับอันนี้นายถนัดกินนะครับ
รอหงอคงบินจากจากชมพูทวีปหรือรอมันรับข้าวจากแกร็บมาแดกโชว์หน้าด้านด้านด้านกันแน่
ครับ อันนี้เป็นไปได้รอมาจากชมพูทวีป
เดียวนี้ดังแล้วไม่เปิดเองแล้วนะเอเดียวนายก็ยึดช่องหรอก
ไม่ใช่ทุกคนมาหาประสบการณ์ไง
หมูหลุด คิว ซี ซี พี
มึงนั่นแน่หมูหลุด คิว ซี
วันนี้มาทีมแต่งคอสเพลย์เป็นตัวเองกันหรอนายคอสหมูเอคอสควาย
อืม เอออันนั้นอาจจะคอเป็นตัวนั้นก็ได้อยากกินน้ำดีๆอยากมี energy ดีๆต้องกิน
นี่หัวหมูหรือหัวกูเอครับ
หัวหมูครับน้องไม่ใช่หัวกลวยนะคะ
ให้เลือกจะไปอยู่ร้านลุงโทนี่หรือร้านลุงเริง
อ่ะ กูไม่ใช่หมูหันน้องพี่ไม่ใช่หมูหันพี่ไปตือเปื้อยกาย
ไอ้นายบอกรักกูหน่อยกูชื่อเรด
อ่ะ ไอเลสกูรักมึงนะครับ
เรดบู ลายแลบหน้าลาบระวังได้นอนราบนะครับ
โอ้โห มึงนั่นแหละลายแลบหน้าลาบ
สี่คูณร้อยพิเศษหลอดไฟ
สี่คูณร้อยพิเศษหลอดไฟคืออะไรอ่ะมันลึกกันทุกคน
ป้วยไก่ลายล้น
เดี๋ยวกูจะไปลบออกแล้ว อืมแค่ไปเพ้นแค่เพ้นมาแกล้งเนี่ยเดี๋ยวจะไปลบออกแล้ว
หลอนเป่าเต่งเป็นหมูหลุดคอกปัญญาอ่อน
อืม ไม่ใช่หมูรุดคอกนะน้องพี่เป็นตือป้วยไก่นะครับ
เป็นคนอุทัยแท้ๆไม่ดูทีมชาติไทยแต่มานั่งอ้วนโง่น้ำลายยึดขอทานวิลายี่สิบแม่นกเอาไปเก็บที นี่มันตือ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 พ่อไต
ตืออะไรอ่ะ ตืออะไรอ่ะ มึงเนี่ยตือพ่อไตมึงนั่นแหละ
ตำนานของข้ามีนามว่า ไม่ต้องเสือก
ตือ
คุยไอกระรำดอคุยดำหำไม่ทรายคองถมนายพี่ขอถามตรงๆเลยนะยอดเข้าใคร
อ่าได้ เข้าลุง
ลุงโทนี้ครับผมเจอหมูนั่งไลฟ์อยู่ครับตัวโคตรใหญ่เลย
ครับ โอ้ ไปไปตั้งเตาซะน้องไปตั้งเตาเอากูไปเลย
ขณะนี้ข้าศึกบุกขอให้ทุกคนหลบในที่ปลอดภัยปัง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 ตูมมปัญญา
เฮ้ย
ขอคารวะนักรบแห่งฟาร์มหมูซามูไรผู้ปกป้องราเมงจากการขาดเนื้อหมูสามชั้น เข้าคอกวันไหนครับเต้าหมูป่าผสมฮิปโป
มึงนั่นแหน่หมูป่าผสมฮิปโปไม่ได้เข้าคอกกูจะไปชมพูทวีปเนี่ยน้อง มึงฟังกูหน่อยได้ไหมมึงจะกูลงเตายากอย่างเดียวเลยอะ กูจะไปชมพูทวีปก็ไม่ได้ไปกูจะไปล่าพระไตรปิฎกมึงก็จะจับกูลงแต่เตายากกูหัดมากหมูยากมาก
ลุกต้นหนอน Skibidi Toilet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  เอวหวานว่านาย
เฮ้ยมาลองสิจะจับกูย่างอย่างเดียวเนี่ยทุกคน
แอดนายครับผมมีแข่งบอลเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับ
ครับ สู้ๆนะครับขอให้ได้เป็นแชมป์นะครับ
ผมคือบรูโน่เฟอร์นันเดส
อืมปัญญาอ่อนมึงอะ
ไอในไอในฟังก่อนขอดูคางหน่อยครับอีคางคนหรือคางคก
อ่ะ มึงนั่นแหละคางคกคางคนมึงมึงดูมันพูด
หมูเด้ง
เด้ง เด้ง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  เด้ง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 ชมพูทวีปมันไกลกูจะรั่วตัวนี้ยี่สิบทั้งหมด
บ่นทำไมเอาไปหนึ่งแปะ
เฮ้ยได้ครับ ผ่านหน้ากากไม่เจ็บมากหรอก
แอดนายครับผมมีแข่งบอลเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับ
ครับ สู้ๆนะครับขอให้ได้แชมป์นะครับเอาที่หนึ่งเลยครับ
ผมคือบรูโน่เฟอร์นันเดส
มึงมาอีกแล้วเหรอ
ปะอะไรดีที่สุด
ปายัง
ปะปะโปอิโตอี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 โปอิโตอีโปอิโตอีปะปะโปอิโตอีปะปะโปอิโตอีปะปะโปอิโตอีก่อนออกไปชมพูทวีปอย่าลืมทาน้ำส้มสายซูและเกลือนะพอถึงจะได้ทอดได้เลย
ได้อยู่ อ่ะ กูไม่ใช่หมูทอดจะไปชมพูทวีปเนี่ย
เคยขอขึ้นเงินเดือนลุงเอไหมครับ
เคย มีบ้างมีแอบคิดแต่ยังไม่ได้บอกไง
รานสัตว์ป่ากระบวนท่าหมูป่าบุกทะลวงฉีกกระชาก
ปานสัตว์ป่า หมูป่าบุกทะลวง
ลุงเอแต่งหน้าลบฟันส้มอยู่หรอครับ
น่าจะใช่ครับเจ้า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 
เอาหอกเสียบดากเซลเซลเรียกยอดให้หน่อยได้ไหมครับนะครับนะครับนะครับถือว่าเป็นฉากเด็ดของไลฟ์นะครับ
มาเสียบซะ เอาเลยเอา มาเอาเอาซะ
แอดนายเคิร์ฟหันหลังเห็นไหมแขวนไหมเคิร์ฟแขวนไว้ทำไมเคิร์ฟ
ครับ
เอาไว้แขวนคอพ่อมุงหรอ
แขวนคอพ่อมึงเนี่ยเนาะเมื่อกี้เมื่อกี้ขอโทษนะครับมันมันไม่เมื่อกี้นายไม่ได้ตั้งใจทุกคนมันนั่งเก้าอี้ตัวนี้แล้วมันแบบใช่มันมีพลังอะไรไม่รู้นายนายนายขอโทษนะครับมันมันนั่งมันนั่งเก้าอี้ตัวนี้แล้วมันเป็นแบบมันเหมือนมันมันได้อะไรมานะครับ
ลายเริ่มมาวาจาเริ่มมีลงแค่เส้นยังเล่นคำคมสียังไม่ลงทำทรงรุ่นใหญ่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอไปไหนรอเข้าอยู่
โห โอ้โห หรอครับ
ขอจากใจนะแอดนายในกลุ่มนินทาพี่ซีเคนี่ยังเปิดรับอยู่ไหมครับรู้กันสองคน
ครับ รู้กันสองคนมันไม่มี
ลุงเอเชื่อไหมครับเจยายนาวามีอยู่
ไข่คือพี่จ่ายยานาวาประชาเห็นพูดมาหลายวันแล้วอะ
ลุงเอให้เงินเดือนน้อยใช้งานหนักใช่ไหมครับเอาตรงๆจากใจไม่โกหกกันจริงนะ
ไม่ใช่ เออ ใช่
เด้าจังไดก็บ่รู้เดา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 
มึงก็
ปานยาอ่อนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคู่วายรุ่นต่อไป
มึงนั่นแหละควายรุ่นต่อไปมึงนั่นแหละ
เออดีว่ะตัวนี้ยี่สิบบาททำได้ทุกอย่าง
มือใหม่ครับ creator มือใหม่
ที่ไล่ลุงเอออกแล้วหรอครับ
ไม่ไม่ ไม่ใช่เขาเจ้าของช่อง
แอดนายครับบรรพบุรุษเป็นลิงแต่เสือกแต่งเป็นหมู
ครับ อ่ะ ช่างบรรพบุรุษดิกูอ่ะ
แอดนายเคิร์ฟลองมองที่มือครับเคยคิดเชิงเอพอลุงเอเข้ามาแล้วแทงดาบไปรับยอด
ครับ เคย แค่เคยแต่ไม่ได้ทำ
ปะปะโปอิโตอีปะปะโปอิโตอีปะปะโปอิโตอีที่บอกจะไปชมพูทวีปรู้เหรอชมพูทวีปอยู่ไหนไอควายโง่ขยันพูด
อ่ะ รู้ รู้กูรู้อยู่จีนมันเป็นอยู่ประเทศจีนอยู่ทวีปอ่ะ
นาย
ครับ
นายกูไม่มีไรส่งที่เดิมนะจากนรกอยากชู้วูวอวอ
มึง มึงก็ไปซะน้องมันไม่มีนะครับมันไม่มีที่เดิมอะไรทั้งนั้นนะ
แอดนายทำไมถึงคอสเพลย์ตือโป้ยไก่เป็นโป้ยไก่ทรงเอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหมูลายล้น
ครับ มึงนั่นแน่หมูลายล้นก็วันนี้มาตีมหงอคงไงเล่นหงอคง
แอดเน้นเบื่อไอเอไว้ข้างหลังหน่อยครับโอนห้าร้อยบาท
หมื่นไลค์เขียนเบื่อไอเอเขียนกูเขียนให้
ใครจะโอนก็โอนกูไม่โอน พี่คนหล่อครับคอมที่ดีต้อง
I have ซี พี ยู
ไม่ใช่ เจ ไอ บี ต่างหากหมูก็มีตั้งหลายตัวแต่มุงเลือกจะแต่งเป็นหมูปกติมุงนี่มันติดหล่อจริงๆพวกมึงทำไมว่าไอ้นายไม่ลงทุน
มึงจะเอาหมูติดโลกไหมล่ะเพื่อนเพื่อนจะเอาหมูอะไรล่ะ เออ แต่งขนาดเนี้ย
เนี่ยมันก็ไปสั่งทำหน้าตัวเองมาใส่อยู่นี่ไง
โอ้โห มึงว่ากูเป็นหมูแล้วเนาะ
แอดในปักตะกร้าไว้ผมสั่งมาห้าตัวแล้วครับของดีจัดดูดไปตัวหนึ่งดีดทั้งคืนเลยเธอ
ครับ เฮ้ย ขอบคุณมากครับ น้อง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 
ถ้าถามว่าชังชาติไหมตอบเลยว่าหมายเต่าเสือก
อ่ะ ไม่ชัง
สตรีมเมอร์ที่ดีต้องพี่เอทีมงานเก๋ต้องพี่ในสายขยันวิ่งส่งมาวันละห้าสิบหกตันร ราวใช้หอกแดงคือจะสื่อในในว่าถึงทักกี้จะติดคุกแต่ก็ใจมีใจให้เพื่อไทยใช่ไหมราวราว
อ่ะ ไม่ไม่ไม่มีครับไม่เกี่ยวนะครับไม่ไม่ไม่ใช่นะครับ
คู่โวยไองัวชมพูทวีปอยู่อินเดียโวยพระถังถังอามาจากจีนไอในกูขอแปะหนึ่ง
อยู่จีนมึงอย่าเถียงกูดิกูดูหนังแล้วเนี่ยเพื่อน
นี้แหละที่บอกการศึกษาสำคัญชมพูทวีปอยู่จีนควายนายนักบุกรูเบิกบาน
มันหนังจีนมันก็ต้องไปจีนนี่ทุกคนชมพูทวีปน่ะ
ชมพูทวีปอยู่ไหนครับ
อยู่จีนเขาเดินไปจีนมันหนังจีนก็ต้องอยู่จีนไง
ทำไมแอดนายไม่ขัดใครตรงหน้าอกครับ
มันไม่ใช่ขี้ใครนะครับมันเป็นเพ้นนะครับ
กรมปศุสัตว์พบหมูควายนั่งไลฟ์สดรับยอดหลอกคนดูทุจริตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกันจอมเวทเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกรมแรงงานเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกรมสรรพากรเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโรงเชือดต้องการตัวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัวหนึ่งหมูตัวหนึ่งหมาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชมพูทวีปคืออินเดียจากใจเอให้ตังพอไหมเอาดีๆขอจากใจจะรองจะรองบอกมาเลยยะอ้าวละโนรักแอดนายนะคะแต่คงไม่กล้าอยู่ใกล้ๆอีดอกกระดุมพุงมึงจะกระเด็นเข้าตากูเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
อืม มึงนั่นแหละหมูควายนั่งในสด อืม โห พอครับ พอ พอพอ น้อย เฮ้ย ได้ค่ะ จะกระเด็นเข้าตามึงนั่นแหละอีเวนกระเด็นเข้าตามึงนั่นแหละกระดุมกูเนี่ย
เคยได้ยินเสียงลุงเอวูไหมครับ
เคยครับเอ้ยไม่เคย
เมืองฟังนะพระถัมซัมจั๋งไปตามหาพระไตรปิฎก
อ่ะ
ไอ้สัตว์ใครปั๊มไลค์
ของศาสนาพุทธแล้วเมืองว่าศาสนาพุทธอยู่ประเทศไหน
ใครกดปั๊มไลค์นะเดี๋ยวช่องกูติดเหลืองมึงโดนอีกนะ ที่หาทำนี่ฮีแม่งใครที่หาปั๊มไลค์นะมึงนะ
ตรงง่ามแดงแดงโดสามร้อยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยอ
มึงหยุดเลยนะ ปั๊มไลค์ปั๊มยอดวิวอะ อีฮี
ตำนานของฉันมีนามว่าซุนหงอควยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเว็บ
อืม
เอ เจ็ด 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 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเว็บมาเขาแปด แปด แปด เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสะดอนแปดแปด
แล้วเอาตีนไปรับทำไมอะ
แปดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชมพูทวีปคือรูหิของยายนูแอดนายถามลุงเอให้หน่อยว่าไขลดอนวันนี้มาไหมครับ
ครับ
เชลอนไม่มากูไปส่งแล้ว
อืม
เฮ้ยไหนไหนก็มาแล้วผลัดกันเอากระบองยัดดาบเพื่อเชื่อมสัมพันธ์เอาไม่เอาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกิจกรรมบริษัทแต่งซุนหัวเหงอคงได้อาจารย์คงเหนือเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่ลงทะเบียนขอให้ชาติหน้าฉันได้เกิดที่ไหหนานเถอะเพราะฉันรักขนมมะพร้าวกรอบมากจริงๆไม่เห็นกินจีบีดเลยชังชาติไม่พอชังสปอนอีกควายก็คือควายไม่ใช่มันติพลายดอนบีชายเยดเยดคัดเท่เลยว่ะเอควายใส่สกินลิงได้ด้วยนับถือ
อืม อืม กินไปแล้วครับ
ควายสกินลิงพ่อมึงเถอะอีเหี้ย
ว่ะ ปัญญาอ่อนคู่
มึงอะปัญญาอ่อน
แต่งลิงไงให้เหมือนเหมือนควาย
เอา เอา เอาน้องน้องขี่เมฆทองไปแล้วน้องหงอกคงงอนแล้ว
ขำกลิ้งลิงกับหมู
ไม่ใช่ขำกิ้งลิงกับหมูนะครับน้องน้อง
แต่งเป็นลิงได้ปลิงมีขน แต่งเป็นซุนหงอคงได้พระสงฆ์ซึมหงอคู่วยอยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเดินทางไปเหลืองทวีป
และไก่จะอยู่ไงอ่ะ โป๊ะโป๊ะ มึงไม่ไม่ใช่นะครับโป๊ะจะอยู่ไงอ่ะ
อันนี้ซุนหงอคงจะไปอัญเชิญม้าตัวเล็กให้พระถังที่ชมพูทวีปหรอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเทพเจ้าวานอนรับย่อกระบือถือกระบอง
น้องไปชมพูทวีปไปล่าพระไตร ไปแล้วน้องกระบือถือกระบองเหลือแต่หมูถือซ่อมนะครับอันนี้ว่า
นะจิบร้องจิบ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 เตียบจิบเตียบจิบเตียบจิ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 บเตียบจิบเตียบจิบเตียบจิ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 บเตียบจิบเตียบจิบเตียบ
กูไม่ไหวแล้ว
เลียงผา
ไม่ใช่เลี้ยงผ่าน้องร้อนโคตรร้อนเลยเงาะทอดรูป มึงเคยดูเงาะป่าป่ะทุกคนเนี่ยเวลามันถอดรูปมามันจะหล่อเลยอะ feel เดียวกันพิมพ์อะไรอะ
ควยอีซัสนานรก
มึงนั่นแหละ
ลิงลพบุรีก็มีมุงแต่งลิงจีนหมูไทยก็มีมุงแต่งหมูจีนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอนายชังชาติกูว่าละด้ามจับไม้ถูพื้นหายไปไหน
เป็นแล้ว เออเนี่ยชอบให้กูไปถอดมาทำเนี่ยแล้วกูก็ต้องไปใส่
ยาบอวยังไรยายายายยากไม่ยาไฟยายายายังพูดทาไม่
ไม่ฟัง
เมื่อเธอต้องเลือกขายยายาวอยู่แล้วฉันเข้าใจ
ฉันเข้าใจ
โอ
โอ้โอ้โอ้ย ใจจะขาด
ไอในอ่านทำทรงงอนจริงๆแล้วแอบไปเติมตัวเล็กใช่ไหมล่ะเข้าใจเข้าใจอย่าลืมสามมัดเล็กนะที่สั่งขอให้ชาติหน้าฉันได้เกิดที่ไหหนานเถอะเพราะฉันรักขนมมะพร้าวกรอบมากจริง
อ่ะ มึงไปซะ มึงไปสร้างบ้านอยู่นู่นเลยน้องหน้าร้านมะพร้าว
ๆนี้นะครับหมูทรงเอกับลิงคางคู่ดอกจันดอกจันมีใครรับเลี้ยงไหมครับ
มึงนั่นแหละหมูทรงเอ กูเป็นตือป้วยไก่น้องนะ
อันนี้คือถอดหน้ากากแล้วหรอครับยังหน้าเหมือนเดิมเลยน่ะนายใส่หน้ากากสองชั้นแน่ถอดชั้นหนึ่งยังมีชั้นสองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหมูขมังเวท
ถอดแล้วน้อง อ่า หน้ากู หน้ากูไม่ทุกคนมึงเคยเป็นไหมแบบตามร้านเกมอะนั่งแบบแบบ feel เด็กเกาะเบาะที่นายเป็นนะเหี้ยกูก็อยากเล่นนะเว้ย
นินทาลุงเอหน่อยครับ
อุ๊ยตื่นสายเนี่ยมึงคิดดูทำอะไรกว่าจะแต่งตัวเสร็จคนดูมารอแล้วยังไม่มาเลยกว่าจะตื่นก็สี่โมงแล้ว
ลับหลังเจ้านายสองศูนย์สองห้า
นี่ กว่าจะตื่นก็สี่โมงแล้วกินข้าวอาบน้ำ เท่าไหร่
เอตกส้วมยังครับ
น่าจะไปแล้วน้อง
แอดครับสวัสดีครับสวัสดีทำไมครับรักนะครับรักแฟน
อืม สวัสดีนะครับ อืมไปรักกับแฟนมึงซะ
แอดนายครับแฟนแอดน่ารักจังเลยผมขอเลียดักแฟนแอดทีนึงได้เปล่าครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ เนี่ยมึงความคิดมึงเนี่ย
แอดนายหั่นมะนาวเป็นยังวะ
หั่นไปแล้วครับมันหั่นไม่ยากหรอกมะนาว
ถอดหน้ากากหมูออกทำไมเหมือนไม่ได้ถอดเลยครับ ดื่มน้ำ
เอาได้ครับ โอ้ยดื่มสองน้ำแล้วกูอะเอาให้จุกไปเลย
เฮ้ยไอในเพื่อนกูกลับมาละคิดถึงกูไหม
อ่ะ คิดถึงครับมึงใคร
ไอคุย
มึงนั่นแหละ มึงนั่นแหละ
แอดครับรักแอดนะครับแอดสา
ครับ รักเหมือนกันครับอืม
แอดนายถ้าใช่พยักหน้าถ้าไม่ใช่สายหน้า
ครับ อะไรอ่ะ
ลุงเอหล่อ ลุงเอชอบเชลดอน
อะไรอ่ะ
ดื่มน้ำ
โอ้ได้ครับพี่
คนดูเบื่ออะไรเอาแต่ความคิดตัวเองไองัวให้โอกาสนายหน่อยโง่พอๆกับเจ้านายมันละ
อ้าว เดี๋ยวนะ คือไงวะ
ดื่มน้ำ
ครับพี่ พอไหมเนี่ย
หน่วยหัวคายในหัวคู่เหวย
มึงนั่นแหละหน่วยหัวคายมึงนั่นแหละไม่ใช่หน่วยหัวคายนะครับอันนี้นายนะครับ
เฮ้ยวันนี้หมานั่งเล่นเกมหรอวะแล้วหัวหน้าควายหายไปไหน
อ่ะ หัวหน้าควายเออไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไอมันเอาทนายไพศาลมานั่งไลฟ์วะ
อะไร ไม่ไม่ ไม่ไม่เล่น
ดื่มน้ำ
ครับพี่ ไม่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 ใช่นะครับไม่ไม่ไม่ได้เล่นนะครับ
หัวแอดนายหน้าตบจังครับขอเอาบาทาไปลูบได้ไหม
มึงก็มาสิ
พ่อมึงสิไปละเงินหมด
กูให้มึงได้
ดื่มน้ำ
โอ้ย
แอดนายครับรักนะครับเอ้าไม่บอกรักกลับคูวยยอ
ครับ เฮ้ยรักเหมือนกันครับ เอากูก็บอกมึงอยู่เนี่ยมึงฟังก่อนสิน้อง
อิบรี
ได้ไหมล่ะได้ไหมล่ะน่าเกลียดไหมล่ะ
ดื่มน้ำ
โอ้ได้ครับ ทุกคนมาแล้ว นิวมานิวนิวถามหากูแล้ว
คอสเป็นหมู หุ่นก็หมู หน้าก็หมู เหลืออย่างเดียวที่ไม่หนูสัน ดาน เพราะสัน
โห
ดาน หมา
มึงนั่นเนี่ยสันดานหมา
ลุงเอออกไปส่งอาชาหรอครับ ดื่มน้ำสามอึกด้วย
ได้ครับ
แอดนายครับที่ให้โดเดาเด็กที่งอแงให้เขียนกำแพงจะจ่ายตอนไหนครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดื่มน้ำก่อนครับ
ครับ ไม่มีครับไม่มีครับ ครับผมไม่มีนะครับไม่ไม่ไม่มีนะครับอย่าทะเลาะกันนะครับ
ดื่มน้ำ
ครับสองอึก โอ้ย
แดกน้ำ
ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับ
แอดนายขอดูลายหน่อย
ครับ
นี้ลายกลือตะไคร่น้ำ
มึงนั่นเนี่ยลายตะไคร่น้ำไม่ใช่ลายตะไคร่น้ำนะครับ
ดื่มน้ำแล้วอย่าเพิ่งกลืนอมไว้ก่อนเดี๋ยวกูบอกในกลืน พ่นน้ำแบบเมอไรออนดิ ถูกใจว่ะพี่ขออีกสองอึก ดื่มน้ำ
โอ้ย น้องน้องพอก่อนได้ไหม เชี่ยแต่กราฟพุ่งนะ
วันนี้แอดนายจะมายึดช่องไอเอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเบื่อไอเอวะดื่มน้ำ
ยืดแล้ว โอ้ย
ไหนไหนไอเอก็ไม่อยู่ละไอนายหันรูโบงมาให้กูยัดแก้ขัดหน่อย
เอาซะ
ดีครับนายไอเด็กอี้
มึงนั่นแหละ
ดื่มฉี่
มึงจะกินไหมล่ะเดี๋ยวกูให้กิน
ผมว่าแอดหน้าดื่มน้ำบ่อยเกินลองเปลี่ยนเป็นเป็ดโปรไหมครับเพื่อจะอร่อยขึ้น
อืม เก็บไว้ให้มึงกิน
น้ำดื่ม
นี่ไง นี่ไง นี่ไงน้ำดื่ม
ดื่มน้ำ
มึงให้กูดื่มแต่น้ำเนี่ยมึงคิดว่ามันไม่มีนี่หรอมึงรู้ไหมว่าน้ำเนี่ย
กูว่าเยี่ยวแตก
กูไม่เยี่ยวมันไม่ใช่น้ำเปล่ามึงให้กูดูดดื่ม
ดื่มน้ำ
ฉันคือ ตือป่วย
ดื่มน้ำ
พระไตรปิฎกนั้นอยู่ไม่ไกลอยู่จีน
หนึ่งแปะแล้วดื่มน้ำรักนะครับรักเหมือนกันครับรักมากๆนะครับแอดนายที่ลุงเอลงไปข้างล่างนี้ไปส่งแปดแถวใช่ไหมครับ
ครับ ไม่ใช่นะครับไปบินไปเติม
หรือลงไปหาเชลดอนครับ
เติมน้ำมันไปเติมน้ำมันเมฆ
ดื่มน้ำ
โอ้ย นี่กูตามใจพวกมึงสุดๆแล้วนะทุกคน อืม
พูดเยอะคอแห้งแล้วครับดื่มน้ำก่อนครับ
ไม่ต้องทำอะไรหรอกวันเนี้ย เกมกูก็เปิดไม่เป็นกูเปิดเป็นกูเล่นแล้ว
ดื่มน้ำดื่มอีก ดื่มอีกดื่มอีก
ไอ้ยี่แต่กาพุ่ง
กินลม
หรือว่า เก้าอี้ตัวนี้
ดื่มน้ำ
หรือว่าเก้าอี้ตัวนี้มันมีวิชาถ่ายทอด เฮ้ย เราได้รับพลัง
กูรำคาญเด็กน้อยงอแงว่ะเร่งคนอื่นทำไมมันเสียบรรยากาศพ่อแม่มึงไม่สอนหรอ
ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นนะครับ
อะดื่มน้ำ
โอ้ย
สงสารเสื่อมรึงที่ต้องมาเจอหมูไส้ตันอย่าง
มึงนั่นแน่หมูไส้ตันไอเวนอย่าด่าคนดูนายไม่เอาไม่ไม่ขอโทษนะครับ
ดื่มแต่น้ำไม่ทำอะไรแล้วมั้งพี่นายหยิบขวดน้ำมาโยนทิ้งถอดกางเกงอมจูดี้
อ่ะ
เอาน้ำกรอกปากอมไว้เงยหน้าก้มหน้ากลืนน้ำแล้วก็แดกน้ำ
ไม่ต้องทำอะไรหรอกวันนี้กูเกมกูก็เปิดไม่เป็น
น้ำดื่ม
จีบีต้องกินจีบีน้ำเดิมต้องจีบีอร่อย
มันกินน้ำจนพุงจะแตกละ
เฮ้ยกูอ้วนกระเพาะกูเยอะไม่เป็นไรหรอกกูตุนได้เรื่อยๆ
ดื่มจีบีดแบบดูดดื่ม ดื่มน้ำ
โอ้ยพี่
ด่ามนึม
ดามลืมบ้านมึงอะกูจะดื่ม
แอดนายดื่มน้ำจนจะบวมน้ำละ
เออกูบวมเหมือนทุกวันเนี้ย
ดื่มน้ำอีกสักอึกเป็นไรไปนาย
อยากมีแว่นดีๆต้องแว่นอะไร
สำหรับใครที่ท้อดูกระดุมเสื้อแอดนายไว้เป็นตัวอย่างนะครับ
กูดึงขึ้นดีกว่า กูกลัว
เอฟวิลแมนมา
เฮ้ย
ผมราบไม้ได่ผมปิดไลมึงออกไปเล่ไอ้นก
มึงนั่นไหนนก
นายไหนไหนก็โดให้บ่อยละไปเอามาอีกขวดไป
อืม วันนี้เตรียมมาสองขวดโดยไม่ได้นัดหมายจริงๆวันนี้เตรียมมาสองขวดโดยไม่ได้นัดหมาย
ดื่มน้ำ
ใช่
ดื่มน้ำ
โอ้กูยอมพวกมึงเลยเพื่อน
กระโดดตบอีกสามรอบ
กูยอมพวกมึงเลยทุกคนกู
ดื่มน้ำ
เอาซะ เอาซะ
ดื่มน้ำสองอึก
กราฟใหม่ ทุกคนกราฟพุ่ง
นั่งนั่งยืนยืนเป็นห่วงนะครับกลัวเป็นลมดื่มน้ำ ดื่มน้ำ
ทุกคนถ้าแกไม่มาทำไงวะ แล้วกูเปิดเกมไม่เป็นเนื้อ
ดื่มน้ำ จากคู่เหวยผง
มาดิ
อมน้ำไว้จนกว่าจะขำ
ยากน้อง
ไม้สามง่ามสักสองสามกระบวนท่าปฏิบัติ
กระบวนท่าที่หนึ่งปานหวอลงเจอเจอ ปานทวีปเจอ
แอดนายติดกระดุมเสื้อเม็ดล่างสุดให้หน่อยค่ะคนน่ารัก
เจอ เจอ เฮ้ยถึงแล้วค่ะ
เลิกเบียวแล้วดื่มน้ำ
ไม่ต้องทำเลยหรอก จริง
ดื่มน้ำ
แบกล่างก่อนกระบวนท่าที่สองปานหมูตุน
แอดมินนีนมีโทรศัพท์ไหม
มีครับ
มีเน็ตไหม
มีครับ
มี Google หรือ Safari ไหมแต่ดันไม่มีสมองชมพูทวีปบ้านพ่อมึงอาจอยู่จีน
มีครับ มึงจะเถียงกูดูมาแล้วเมื่อเช้าเนี้ย
ดื่มน้ำ
มึงก็ชอบเถียงมันอยู่จีนน้องไม่อยู่นั่นนะครับอยู่จีนนะครับ
ขอท่าโป้ยไก่กระดกวารีหน่อยครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดื่มน้ำ
ได้ครับ
วันนี้วันเกิดผมครับผมชื่อกายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดื่มน้ำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเบื่อพวกโดยี่สิบ
มีความสุขมากๆนะครับกา
ในมุงดื่มน้ำขนาดนี้ตอนไอเอมันแล้วมุงขำไม่ปวดท้องตายฮาเลยหรอวะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไหนไหนก็ไหนไหนละดื่มน้ำรู้ว่าวันนี้มีคนกระเพาะปัสสาวะอักเสบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดื่มน้ำ
ไม่น่าปวดหรอก อืม กูจะเป็นนิ่วแล้วเนี่ย กูจะเป็นนิ่วแล้วเนี่ย
เอาสามง้ามแหย่รูสะดือหน่อยครับ
แย่ได้เหรอ มันไม่ได้นะครับ
มาดูไอคู่วายเจอไอคู่เหวย
มึงนั่นแหละไอ้ขวยมึงนั่นแหละ
โปรโมชั่นยี่สิบบาททำทุกอย่างนี่มีถึงวันไหนครับแอดนาย
มีเรื่อยๆครับตราบใดที่นายยังนั่งอยู่
ไอเอถ้ามึงไม่มานะไอซัดกูจะแขวนคอใต้ต้นถั่วงอก
<laughs> มึงก็เย็นๆน้อง
รายการใหม่ดื่มน้ำสร้างยอดดื่มจนจะน้ำท่วมปอดและดื่มน้ำให้ดูหน่อยครับแอดนาย
กูจะจุกแล้วน้อง
ลุงเอใช้งานซัสทำไมครับปล่อยให้หมูเด้งมานั่งทำงานงกงกตัวเองหนีไปส่งอาชาแซนนี่ผิดหวังค่ะ
มึงนั่นแหละซัดมึงนั่นแหละซันนี่มึงนั่นแหละ มึงนั่นแหละซัด
มีดนอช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 นายคุย
มิสนอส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  อ้าว
แอดนายฉายหนังสไปเดอร์แมนฉากที่ดุงรถไฟไม่ให้ตกรางหรอลองก้มไปดูที่กระดุมสิ
อ่า น้อง
ห้าดื่มน้ำ
กระดุมกูจะหลุดไม่ใช่แบทแมน
ดื่มน้ำดื่มน้ำในปริมาณที่มากเกินไปอาจจะทำให้เกิดภาวะโซเดียมในเลือดต่ำได้นะครับ
ตายซะ
ยี่สิบทำทุกอย่างจริง
จริงครับ
รำให้ดูหน่อย
กด A ลำอะไรอ่ะ
นั่นมองยอดประดอกการตัดสินใจหนึ่งแปดหนึ่งแปดอีกแปดนายงัวกริ๊งกริ๊งผมซื้อยำมาให้นะครับของลุงแอดนายสาและเชลดอนรู้ปะทำไม
เฮ้ย ครับ ทำไมวะ
ผมซื้อให้คนละยำ
มึงนั่นแหละคนละยำไอเวนมึงนั่นแหละคนละยำ
นายที่แปลว่าเก้า เก้าจะเตะมึงด้วยทูทูจะเตะมึงด้วยเท้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวันนายแควจังอยากให้พี่นายรีวิวการทำงานกับรุ่น
ใช่ครับ ก้าวจะเตะมึงนั่นแหละเวนก้าวจะเตะมึงนั่นแหละ ครับ
เอ ครับขอแบบสาระครับ
ก็ ก็ นั่นแหละครับก็อย่างที่ลุงบอกเลยครับ <laughs> ใช่
อ้วนโง่อัพพีสาทุนหมาปัญญาควาย
อืม มึงนั่นแหละ
ทั้งหมดที่กล่าวคือลุงเอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบิดเป็นผ้าเช็ดทีนเลยลองตะโกนมีคนโดมาห้าพันเดี๋ยวเอก็มา
อ๋อ มีคนโดมาห้าพันลุงเอ
หมาที่หายตอนนี้เจอแล้วนะครับ
ไม่ใช่จอห์นวิกนะครับน้องไม่พี่ไม่ใช่จอห์นวิกนะครับต่อยลุง
มึงเล่นไปก่อน มึงอย่าหยุด donate อย่าหยุด donate
ได้
อย่าหยุด donate มึงรู้ไหมว่ายอดไม่ได้เข้าเนี่ย
ฮะ
กูคุยงานอยู่แต่กูฟัง donate อยู่กูกำลังตอบในใจพวกมึงอย่าหยุด donate
อืม
กูตอบอยู่กูตอบให้อยู่ donate อ่ะเออกูก็นั่งฟังไลฟ์อยู่แต่กูคุยงานกับเอ่อพรุ่งนี้มีเซอร์ไพรส์กับพี่เป้อารักษ์ใจเย็นกูตอบ donate ให้พวกมึงอยู่มึงอาจจะไม่ได้ยินตอนมึงโดนปุ๊บกูตอบอยู่
เงียบเงียบจะนอนมันหนวกหูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมในเสียงดัง
เออเงียบพ่อมึงเถอะ อีเหี้ย
แสดงว่าข่าวลือนี้เป็นเรื่องจริงที่ว่าบริษัท
ลาวคือไงวะ แอลบี
ไอ เอ นี้โง่ทุกคนยกเว้นเชลดอนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโง่ยกตี้ไอในสู้กับตามิดเพื่อแย่งชิง
เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึง ครับ
ทำให้พ่อมึงเถอะ
ความเป็นพ่อของงัว
อีเหี้ย